สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ปลามานะคะ เป็นปลากด แต่ทีนี้เรามีกับข้าวเต็ม จานแล้วเรากิน กินข้าวแล้ว แต่ว่าเราอยากจะกินปลากดต้ม สดๆเนาะ กินปลากดต้มสดๆ
ทำหน้าอย่าง
แต่กับข้าวเรามีเหลืออยู่เยอะ
ทำไม
นี่เราจะมาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราทำยังไง
จีบต่อเพราะว่าเธอทั้งนั้น
อันดับแรกเนาะเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
ก็มันเฉียดออกมาหน่อยสิ
เครื่องปรุง
ถ้าเห็นนั่นดู
เครื่องต้มยำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกกระเทียม พริกสด ต้มให้เดือด เดือดแบบออกน้ำ เอ่อ น้ำต้มออกเต็มที่เลยนะคะ
อย่าทำหน้าบึ้งสิจะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือไปนิดนึง
อยากให้ฉันส่งรูปไปให้
ปลา วันนี้เรามีกับข้าวเยอะ แต่ปลาเราเสียดายนี่
จริงๆเลยว่างั้น
ปลากด
ค่ะหัวหน้า
จับให้ดู นี่ ปลากดมาใหม่ๆ ปลาเนื้ออ่อน บ้านเราเรียกปลาตะโอน ไตรตะโอนเนาะ ซึ่งถ้าเอาไว้นานเนื้อมันจะ เอ่อ ลุ่ยไม่อร่อย นี่ ปลากดมา เราก็เลยทำไว้ บางทีเราอาจจะกินพรุ่งนี้ มะรืนนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย แต่ว่ารสชาติก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ปลาเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเช็คดูนี่ ปลากำลังไข่ ปลาเนื้ออ่อนสวยๆ พอดีเพิ่งได้ปลามาแล้วก็เราก็เสียดายเนาะ กับข้าวเราก็มีกิน กินเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ จะต้มอีก มันก็จะเหลือเนาะ เราก็มาถนอมเอาไว้ด้วยวิธีนี้เลยค่ะ ต้มเครื่องแกงให้สุกให้หอมออกมา เดือดๆเลยนะคะ ก็จะมีของของเราก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก หอมแดงกระเทียม แล้วก็จะเป็นขิงอ่อนค่ะ เครื่องที่เราต้มอยู่ตอนนี้กำลังเดือดค่ะ เราต้มแบบนี้เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เพราะว่า เราต้องการลวกไว้ก่อน คือทำแบบลวกๆ ให้ปลาสุก พอเนื้อสุกข้างในเราก็จะเอาออก ตอนนี้ เครื่องปรุงเราก็ เครื่องต้มยำเราก็ออกมาเป็นสีเหลืองเนี่ย เดือดเต็มที่แล้ว ใบตะไคร้ แบบนี้เราม้วนเนี่ยตัวใบหอมเลยคือใบตะไคร้นะคะ ไม่ใช่ต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้มันก็จะออกกลิ่น มาน้อยๆ แต่ตัวใบตะไคร้เนี่ยจะออกกลิ่นหอม เป็น อ่า ตัวยาหอมระเหยของใบตะไคร้นะคะ นี่ก็จะเป็นขิงอ่อน ขิงอ่อนที่เราปลูกไว้หลังบ้านเรา
ฉันจะไปเรียนกับเชฟกำลัง เขาไม่อยากให้คุณทำแบบนี้ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะให้คุณ
ตอนนี้น้ำเดือดเต็มที่แล้ว เราเอาใบตะไคร้ที่ เราม้วนใส่ลงไปออก เพราะว่า ใหญ่เกิน เพราะว่าเราต้องการแค่ลวกปลาไว้ พอถึงเวลาที่เรามา ต้มใหม่อีกรอบหนึ่ง เราก็ ต้มน้ำ อีกสัก กะพอประมาณปลาเราเนาะ เราเห็นน้ำในนี้แล้วเราก็กะเพิ่มอีกหน่อยนึง แล้วก็ ต้มให้เดือด แล้วก็เทปลาลงไป เราก็จะไปปรุงรสชาติตอนนั้นค่ะ ตอนนี้เราจะใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราก็ เทปลาลงไปเลยนะคะ เทปลาลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดปลาลงไปให้ปลาจมกับน้ำ ให้ปลา รอให้ปลาสุกก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอ่อ ปรุงสุกเลยก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าตัวนี้เราอาจจะใช้เวลาบางที อีกอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมากินอย่างเงี้ย เครื่องปรุงก็จะอยู่สดอยู่ในนี้ พอเราพักไว้ ให้ มันหายจาก อาการ จากช่องฟรีซอะเนาะ แข็งตัวของปลา เราก็มาต้ม นี่ค่ะ เราเตรียมไว้ที่จะใส่ เพราะว่าบางที ถึงวันที่เราจะหาส้มใบมะขามอ่อน จะไม่มีนี่ พอปลาเดือดแล้วเราก็ใส่ส้มใบมะขามอ่อนลงไป
เจ้านาย นี่งานแต่งรอบสอง
ให้น้ำเดือดอีกสักนิดนึง แล้วเราค่อยปิดแก๊ส
เป็นรอบสองของเจ้าบ่าวนะครับ พวกเขาจ้างเด็กมาเหมือนกันครับ
ส่วนมากเราก็จะทำไว้แบบนี้แหละ เพราะว่าวันไหนที่เราไม่มีกับข้าวเนาะ เราก็เอาตัวนี้ออกมาทำกิน
ได้เลย
จะเป็น เอ่อ
เราสองคน
เนื้อ หรือหม
ที่จะไว้
ู อะไรก็ได้ค่ะ ทำแบบนี้แหละ ถ้าเรายังกินไม่ทันเนาะ เราต้องการความสดอร่อย เราก็
เราสองคนไม่มีวันจะกลับมาอยู่ร่วมกันได้อีก
ทำไว้แบบนี้ เริ่มเดือดแล้วค่ะ ตัวนี้เราก็จะใส่แค่เกลือไว้เนาะ ใบมะขามอ่อนเราก็
ฉันที่ตาย
ถ้ามันแก่หน่อยเราก็ตักมันออก ทำกินง่ายๆ สไตล์บ้านๆเรา แล้วก็ถนอมอาหารเวลาที่ อ่า เราหากินไม่ได้เนาะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว เรามา กดปลาให้จมลงไปในน้ำสักนิดนึง บางทีใบมะขามอ่อนน่ะ เวลาเราซื้อมาจากตลาดหรืออะไรพวกนี้เนาะ ก็จะอยู่ได้ไม่นานมันก็จะเหี่ยว แล้วเราก็เอามาใช้มันก็จะดูไม่น่ากินไม่อร่อย แต่ถ้าเรามาแล้วเราทำวิธีนี้ไว้ ใบมะขามอ่อนก็จะยังสดอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ตู้เย็นไปหนึ่งอาทิตย์แล้ว รสชาติก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็มาเด็ดใบมะขามอ่อนไว้เตรียมไว้ค่ะ
เดี๋ยวฉันก็
อย่างของเราก็ มีอยู่ เพราะว่าเราปลูกเอง แต่บางทีเราก็ไม่มีเวลาเนาะ ที่จะไปเก็บอีก เราก็เตรียมไว้แบบนี้สะดวกด้วยค่ะ เราก็เราก็จะได้ต้มปลาเหมือนต้มปลาสดๆกิน ได้แล้วเราก็ใส่ ใบมะขามอ่อนลงไปเลย จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ค่ะ ปลาก็ สุกพอดีแล้ว จ้ะ เท่านี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอพักไว้ให้เย็นแล้วเราก็เอาใส่ตู้เย็นได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ